เลาะไปตาม ห้วยหนองคลองบึงอันนี้ห้วยแข่ห้วยแข่ ห้วยแข่อยู่ภูเวียง ไปหายามกับ
เมื่อวานนี่หมานบ่ว่าสิ
นี่เทือกเขาภูเวียง วันนี้จะหมานไหมต้องไปดูกัน
ยามเก้าพี่น้องเสีย
ต้องไปเบิ่งกันซะก่อนว่าสิหมานบ่เด้ ขวนโหขบวน
หลังแรกพี่น้อง
เบิ่งดูหลังแรกเป็นไงพี่น้อง
จักหมานบ่หมาน ส่วนไหนวะส่วน
ห่วยไปเหยียบซะเด้อ
โอ้บ่ลัน
เริ่มแล้ว
บ่หมานไว้หลังแรก
หลังแรกยังไม่หมานหลังแรก เดี๋ยว
หลังที่สอง
เบื้องหลังที่สองด้วย มีแป้นในเตือด หลังที่สอง
อืม บ่เห็นฮอดกลับบ้านนะ
อืมลากไปทางไหนเนาะบ้าน
หมานหมานพี่น้อง
โอ้ยมาเบิ่งดูพี่น้อง
หลังที่สองหมานหมาน
โอ
ห้มานพี่น้องหมาน
นี่บัก หลังที่สองบักไง
โอ้เด้อโอ
โอ้
้
หลังที่สองหมันดูพี่น้อง
มาหลังสามพี่น้อง
โอ้ย โอ้ลุยคักหลังที่สามบัด หาอยู่หากินแบบ
สองหมานหลังสองหมาน
ธรรมชาติบ้านเฮา หาหนูธรรมชาติ
หลังสามพี่น้องหลังสามโอ้โบราณมอหมานเว้ย
บ่หมาน <laughs> หลังที่สามบ่หมาน โอ้นี่ภูเวียงเทือกเขาภูเวียง
ได้
ไปดูหลังที่สี่ คิดว่าบ่ต่ำก็หานะมื้อนี้เนาะ
ไม่อยู่
โอ้ลุยคัก
แค่นั้นละที่พูดไป ฮะ ได้แล้วหมากหนึ่งแล้ว เบื้องหลังที่สี่ หลังสี่พี่น้อง
หลังที่สี่เด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งน้ำกันหมานบ่มื้อน่ะ
โอ
ลาก้ ลากไปทางใด
บอลันนะ
ว้ายไปใส่เบิด
กินแต่บอลันวะ
หลังที่สี่บ่หมาน
แบบว่ามันลากไปบอลันนะ เมืองหลังหาพี่น้อง โอ้ยถ้าเบิ้ง
อืม
เบื้องหลังหาพี่น้อง
หลังที่ห้าเป็นยังไง
เดี๋ยวเบิ้งเนาะ
อืม
หลังหาพี่น้อง
หลังห้ากติมานเด้อพี่น้องโอ้โห
โอ้หมานหมานหมานพี่น้อง
โอ้หลังที่ห้านี่ก็มันอยู่เด้อพี่น้องเด้อบักใหญ่อยู่พุ่นน่ะ
เด้อเด้อ
โอ้โอ้คัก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 
อยู่ดี อ่า
หมานหมานหมาน
โอ้โหแน่นอนแต่ว่า
หมานอยู่หลังที่ห้า
เอามันยุ่งท่านตัวหนูอ่ะ ว้าย บัดนี้หลังหกได้อพี่น้องมานะ
เบิ่งเบิ่งหลังหกบาทอะ
บลันพี่น้องหลังหกอ่ะ
มันจะบลันจังไดอยู่ป่าบัดนี้
ไม่เห็นจ้อย
เห็นอยู่
อู้ลากไปกินมอลันว่ามันแข็งอะ
โอ้ยลากไปกิน
มาแล้ว ลากกิน โอ้แย่วะ เบิ่งหนูจนลากดังไปวะ
ขาดหรือเปล่า
ได้แล้วสองเจ้
บ่ต่ำกว่าหาเองวะ
น่าสิแม่น
ห้านาทีห้านาทีแล้วเว้ย
โอ้ยอีกสองหลังก็ต้องก็หายเลย สองแล้วสองแล้ว
เซไปเซไปหลังแล้ว
หื
พอจากหลังแล้ว
ห้าแล้วจีหื ห้าหลังแล้ว มองพี่เด้มันหมันนะแต่เก่า โอ้ยเมื่อวานนี่ว่าเป็นสุหลังวะ ฉันบ่เบิดนะ
โอ้ยบุกป่าไปหาล่าหนู
หลังหกพี่น้องหลังหก
หลังหก
โอ้บ่หมันพี่น้อง
ห้วย มันเป็นยังไง
หลังหกบ่หมัน แต่หลังเจ็ดบ่เห็นกลับพี่น้อง โอ้หลังเจ็ดหมันพี่น้องหลังเจ็ดนะ
หลังเจ็ดลากไปทางไหน
เบิ่งนู้นน่ะอยู่น่ะอยู่ป่าเนี่ยน่ะ เออ
โอ้ลากหนีอะ
หลังเจ็ดหมันพี่น้องหลังเจ็ดนะ
เออหมันดูพี่น้องเอ้ยหลังเจ็ดก็ได้
พูดเหลือ
โอ้ โอ้หลังที่เจ็ดก็หมันดูพี่น้อง อืมทำ
พูดเหลือ
หมันดูหลังที่เจ็ดเลยอ่ะ
สามนั่นมา เมืองหลัง